พาไปติดตามการใช้ผลิตภัณฑ์ตราหญิงงามต่อเนื่องที่สวนคุณปัตติมายุเหล็ก ในตำบลตลิ่งชัน อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยก่อนหน้านี้ได้นำเสนอข้อมูลของระยะมะเขือพวงใหญ่ ซึ่งพบว่าออกดอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แม้ในสภาพอากาศที่มีฝนตกชุก ก่อนหน้านี้ในช่วงดอกไข่ปูตาปลา คุณปัดพ่นทางใบด้วยอะมิโนซานร้อย พรีเมียมโกแทงดอก ดูโอมิกซ์ ดูโอโกสูตร สี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ช่วงเหยียดตีนหนูทางดินใช้ปุ๋ยตราหญิงงามสูตร สี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ บวกดูโอไมโครแคล เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา ทางทีมงานตราหญิงงามได้ลงพื้นที่ที่สวนพี่ปัดอีกครั้ง พบว่าดอกอยู่ในช่วงระยะหางแย้ไหม และถือว่าดกมากในสภาวะที่มีฝนตกมากเช่นนี้ สภาพต้นและใบสมบูรณ์ พี่ปัดมีเทคนิคในการบำรุงดอกในช่วงนี้อย่างไร ไปชมกันค่ะ
วันนี้นะครับเราก็อยู่กันในส่วนของพี่ปัดนะครับ
ค่ะ
ก็อยู่ที่ตำบลตลิ่งชันนะครับ
ใช่ค่ะ
อำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับผมก็วันนี้เราจะมาชมในเรื่องของดอกหลังบานนะครับ ก็คือชุดหางแย้ไหมนะครับผมก็เดี๋ยวจะมาสอบถามข้อมูลของการใช้ของบริษัทหญิงงามนะครับก็ถามไปเลยว่าตอนนี้ถ้าทางดินตอนตั้งแต่ช่วงดอกพี่ปัดได้ใช้ตัวไหนไปบ้าง
ค่ะ อ๋อ ก็ใส่ปุ๋ยสี่ยี่สิบเอ็ดนะคะ
สี่ยี่สิบเอ็ดนะครับ
แล้วก็บวกไมโครเคล
บวกไมโอแคลอัตราการใช้อยู่ที่ยังไงครับ
สองกับหนึ่งค่ะ
สองต่อหนึ่งไมโอแคลสอง
ใช่ค่ะ
ปุ๋ยหนึ่งกิโลนะครับทางดอกแล้วก็ใบพี่ปัดได้ใช้อ่าตัวไหนไปบ้าง
ปุ๋ยหนึ่งกิโล อ่า ทางดอกพี่ก็จะใช้ เอ่อ พริกลูกอะมิโนซาน
พริกลูกหนึ่งตัวครับอะมิโนซานหนึ่งตัว
แล้วก็ปุ๋ยซัลเฟตแปดยี่สิบสี่
ปุ๋ยซันเฟตนะครับดูโอเฟตนะครับผมแปดยี่สี่หนึ่งตัวนะครับ
ดูโอเฟตแปดยี่สิบสี่ ใช่ค่ะ
แล้วก็มีแคโวอีกตัวหนึ่ง
เทอร์โบใช่ค่ะ
อ่าคือทั้งหมดสี่ตัวนะครับผมขั้วเหนียวนะครับก็ดูจากปริมาณการติดนะครับตอนนี้ก็พอสมควรนะครับดอกในต้นนะครับดกพอสมควรนะครับผมก็อาจจะร่วงบ้างนะครับแต่ที่เหลือบนต้นก็ไม่ไม่น้อยเลยนะครับ
การคั่วเหนียว ค่ะ
ก็หลังจากนี้นะครับก็สอบถามเป็นแนวทางให้กับคนอื่นๆได้เอาไปลองใช้นะครับหลังจากตอนนี้ครับพี่ปัดจะใช้อะไรต่อในเรื่องของทางดินก่อนเลย
ได้ค่ะ ค่ะ แต่พี่ปัดจะใส่ปุ๋ยเพิ่มใส่
ปุ๋ยเพิ่มในสูตรไหนครับตอนนี้ในระยะ
ค่ะ ก็ สี่ยี่สิบเอ็ดกับ
หางแย้ไหม
สี่ยี่สิบเอ็ดกับไอ
สี่ยี่สิบเอ็ดกับไมโอแคลอีกรอบหนึ่ง
ไมโครเคลอีกรอบหนึ่งค่ะ
อัตราเดียวกันเลย
อัตราเดียวกันค่ะ
ครับก็คือสองต่อหนึ่งนะครับผมไมโอแคลสองนะครับปุ๋ยสี่ยี่สิบเอ็ดหนึ่งกิโลนะครับก็ทางใบก็ยังตัวใช้เหมือนตัวเดิมอยู่
ใช่ค่ะ เหมือนเดิมอยู่ค่ะ
ครับอะมิโนนะครับพริกลูกนะครับแล้วก็แคลโบแล้วก็ปุ๋ยดูโอเฟสนะครับแปดยี่สี่ยี่สี่นะครับผมก็อันนี้ก็ใช้จนถึงประมาณลูกประมาณไข่ไก่
ใช่ค่ะพริกลูกแล้วก็ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับก็เดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนการใช้หลังจากนั้นไปนะครับช่วงนี้ฝนแล้งพี่ปัดจะมีการให้น้ำยังไงบ้างเอ่ย
ก็จะลดประมาณสิบนาทีนะคะโชย
ก็จะมีการโชยให้นะครับเพราะตอนนี้ดินก็เริ่มแห้งบ้างแล้วนะครับก็จะมีการให้น้ำนะครับแต่ถ้าฝนตกก็คือเรางดการให้น้ำเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับแต่ตอนนี้ให้เพื่อที่จะ
กันฝนตก
กันกันน็อกน้ำนะครับผมกันน็อกน้ำแล้วก็มันร่วงกระทันกระทันหันนะครับขอฝากตัวแทนก่อนนะครับผมก็ในเขตพื้นที่นี้พี่ปัดซื้อของร้านไหนอยู่ครับ
ใช่ค่ะ ใช่ ชอการเกษตรค่ะ
ร้านชอการเกษตรนะครับอยู่ตรงแยกปากน้ำกายนะครับผมก็วันนี้ผมกับพี่ปัดนะครับก็ขอขอบคุณมากครับผมขอลาไปแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ